โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเงินออนไลน์กันนะครับกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Street B นะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันแนวทำแบบสำรวจนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำแบบสำรวจเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบแล้วก็โอนเงินมาให้เราทันทีเลยนะครับ ซึ่งแต่ละแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามเนี่ยก็จะมีมูลค่าที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยถือว่า rate การจ่ายค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับ ต่อ1แบบสอบถามเนี่ยก็ได้ประมาณ 6 บาทถึง 11 บาทเลยนะครับ ผมได้ลองทำมาแล้วแล้วก็ลองถอนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการถอนให้ดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำแอปคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้จักกับแอปนี้นะครับ สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะ ก็จะมีให้ดาวน์โหลดบน Google Play นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย เราก็มาทำการสมัครสมาชิกกับทางแอปเขานะครับ แล้วก็กดปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับผม โอเคนะครับ ก็ของผมเนี่ยผมได้เคยทำการสมัครไว้แล้วนะครับ ก็หลังจากที่ผมใส่เบอร์โทรศัพท์เนี่ย มันก็เด้งเข้ามาในแอปเลยเนาะ แต่ของเพื่อนๆเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะต้องไปกรอกที่อยู่อีเมลอะไรอีกหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าแอปนี้เนี่ยผมเคยสมัครไว้ประมาณปี 2 ปีแล้วนะครับ มันเป็นแอปเก่านะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้เนาะ ก็สมัยที่ผมทำแบบสอบถามแรกๆนะ ผมก็เคยสมัครไว้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยนำกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดกิจกรรมนะครับ แล้วก็เป็นประวัตินะครับผม เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบสำรวจนะครับที่ผมได้ทำไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ได้รับเงินมา 6 บาทนะครับ โดยการที่ ถอนเงินนะครับกับแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเขาก็จะส่งเงินมาให้เราผ่านทางบัญชี paypal นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการได้รับมาให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นนะครับหลักฐานการถอนเงินนะครับจากแอป Street B อันนี้เนี่ยผมก็ได้รับมา 0.18 ดอลลาร์นะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6 บาทเนาะ จ่ายจริงนะครับสำหรับแอปนี้สำหรับใครสนใจเนี่ยรีบตามมาเล่นกันได้เลยนะครับ เป็นแอปฟรีเนาะไม่มีค่าสมัครหรือว่าค่าใช้จ่ายนะครับผมนะครับ แล้วก็สำหรับแอปนี้นะครับผมหลังจากที่เรากดมาที่หน้าแรกเนี่ยสำหรับของเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มันไม่ขึ้นแบบสำรวจนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับไปทำการเปิดตำแหน่งนะครับในโทรศัพท์ด้วยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยมันต้องขออนุญาตการใช้ตำแหน่งของเราด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยแบบสำรวจมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับผมก็จะเลื่อนให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบสำรวจที่ ทำง่ายๆนะครับ แต่ละแบบสำรวจเนี่ยจะไม่ค่อยได้ซับซ้อนอะไรมาก แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดหรือว่าเงื่อนไขอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเขานะครับจะให้เราเนี่ยถ่ายรูปนะครับผมในแต่ละแบบสำรวจเนี่ยก็จะถ่ายรูปที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างแบบสำรวจแรกเนี่ยเป็นแบบสำรวจเกี่ยวกับบ้านใช่ไหมครับเขาก็อาจจะให้เราถ่ายเกี่ยวกับ ห้องนอนของเรานะครับ หรือว่าห้องรับแขกอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับแบบสำรวจอาหารและเครื่องดื่มนะครับเขาก็อาจจะให้เราถ่ายรูปอาหารหรือเครื่องดื่มภายในบ้านเรานะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นอาหารเสริมนะครับ ก็จะตามชื่อเรื่องเลยเนาะว่าเขาจะให้ถ่ายรูปอะไรก็มันจะขึ้นอยู่กับแบบสำรวจเนาะแต่ละอันเนี่ย ก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างอันนี้เนี่ยก็จะได้รับ 11 บาทเลยนะ ถ้าเราทำแบบสำรวจอันนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับการทานไอศครีมนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังทานไอศครีมอยู่ก็สามารถทำแบบสำรวจนี้ แล้วก็ถ่ายรูปไอศครีมไปนะครับ สำหรับแอปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราต้องทำแบบสำรวจตามความเป็นจริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยตอบแบบมั่วๆหรืออะไรเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รับอนุมัติเงินนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่เนี่ยเพื่อนๆจะยังไม่เห็นแบบสำรวจที่ได้เงินแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นแค่แบบสำรวจที่เป็นแบบสำรวจธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็ต้องให้เพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยไปไล่ทำแบบสำรวจแบบเนี้ยให้ครบก่อนนะครับหลังที่จากที่ทำแบบสำรวจพวกนี้จนครบนะครับ ทางแอปเนี่ยเขาก็จะปลดล็อกนะครับ แบบสำรวจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเรานะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ใช้เวลาอยู่นะในการไปไล่ทำแต่ละอันนะครับ แต่แต่ละอันเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะครับ ใช้เวลาทำประมาณ 3 นาที 5 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ มันก็เลยต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับผมในส่วนของการถอนเงินนะครับ แน่นอนนะครับสำหรับแอปนี้เป็นการถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal นะครับ โดยบัญชี paypal เนี่ยผมก็ได้มาทำการตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับก็อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าสำหรับเพื่อนๆที่สมัครเข้ามาใหม่เนี่ยเขาจะให้ตั้งบัญชี paypal เลยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้ตั้งเนี่ยก็สามารถมาตั้งตรงโปรไฟล์ได้นะครับ มันจะมีเป็นอีเมลที่ใช้สำหรับชำระเงินอยู่นะครับผม แล้วก็มันจะมีเป็นหมวดเชิญชวนเพื่อนด้วยนะครับผมนี่นะก็จะสามารถนะครับคัดลอกลิงก์นะครับไปเชิญเพื่อนได้เนาะโดยการเชิญเพื่อนเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับว่าจะได้รับผลตอบแทนหรือว่าอะไรยังไงเนาะเพราะผมเพิ่งจะกลับมาเล่นแอปนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นอยู่นะครับ เราก็รู้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับ ก็สำหรับแอปพลิเคชัน Street B นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากหารายได้เสริมนะครับ ในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะครับ สามารถลองดาวน์โหลดไปติดมือถือเล่นดูกันได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าสมัครหรือว่าค่าโหลดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เล่นฟรีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ